เหตุการณ์แบบนี้นะคะ ต่อให้เราดิฉันว่าต่อให้สวดหรือไม่สวดมันก็เข้ามามันเป็นวัฏจักรชีวิต เมื่อแต่ถ้าเราสวดมนต์เนี่ย เขาสวดปุ๊บเขาเข้ามาปั๊บเนี่ยคือเขาอยากให้เราเบนความคิดว่า อย่าสวดนะเว้ยสวดแล้วมีสิ่งแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเขาอยากให้เราหยุดปฏิบัติในสิ่งสิ่งนั้นน่ะดิฉันเชื่อแบบนั้นนะ อยากให้เราหยุดปฏิบัติไม่อยากให้เรามีบุญกุศล ทำบุญกุศลใหม่เพิ่มขึ้นต่อขึ้นจากอดีตที่เรามีอยู่หรือว่าอดีตอาจจะไม่มีเลยอยากมาเริ่มใหม่ในชาตินี้ กรรมมันก็ยังดึงไม่ให้ปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันเชื่อแบบนั้นว่ากรรมดึงไว้กรรมดึงรั้งไว้ไม่ให้เราปฏิบัติบุญกุศลเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะ บางคนเนี่ยไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่อง นรกสวรรค์เรื่องอะไรเลย ดิฉันก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่เชื่อแสดงว่า ครอบครัวอาจจะ ไม่ได้มีปูฐานให้ในเรื่องนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าปูอยู่แต่ว่าจิตเขาไม่รับเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ เป็นแบบนี้ค่ะคนยุคปัจจุบันเป็นเยอะมากก็นะคะก็ ถ้าใคร ถ้าใครตื่นก็ตื่นเนาะถ้าใครหลับอยู่ก็หลับต่อไป นะคะ ก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะคะเราก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะถ้าใครเชื่อก็เอาไปลองลองปฏิบัติดู เวลาเป็นทุกข์เนี่ยค่ะท่านบอกว่า ถ้าเราไม่ปฏิบัติเลยนะคะเวลาทุกข์ เราก็ทุกข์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 เวลาสุขเราก็สุข แต่ถ้าคนที่ปฏิบัติธรรมเวลาทุกข์เนี่ยเขาก็จะหนีจากทุกข์เป็นเวลาสุขเขาก็จะบอกว่าอืมมันก็เป็นวัฏจักรชีวิตเนาะมันก็สุขทุกข์สุขทุกข์ มัน มันมันไม่ยึดติดน่ะมันก็จะบอกว่าเออ วันนี้สุขวันนี้ทุกข์วันนี้สุขวันนี้ทุกข์มันไม่ยึดติดมันแค่ดูมันแค่ดูว่า เออทุกข์จัง <laughs> ทุกข์จังเลยว่ะทุกข์จังเลยว่ะมันจะไม่มันจะ อ่าใจมันจะไม่ค่อยไปกับความทุกข์มันก็ทุกข์จังเลยสังเวชจังเลยเดี๋ยวมันก็หายไปเวลาสุขก็เออดีจังเลยเนาะชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยไปแบบ ใส่อารมณ์อารมณ์เราจะไม่ไปกับสิ่งสิ่งที่เข้ามากระทบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยสังเกตดูนะคะแต่ถ้าใครที่ปฏิบัติเนี่ยเขาเวลามีทุกข์เข้ามาเขาจะมีปัญญาในการ ในการพิจารณาในการหนีจากทุกข์นั้นเพราะเขาเขารู้สึกว่าเขารักตัวเองคนที่ปฏิบัติธรรมเขาจะ รักตัวเองโดยการเบนกระแสเป็นแต่ถ้า ถ้าใครที่ไม่ปฏิบัติเนี่ยเขาเขาหาทางออกไม่เจอเราเข้าใจเนาะแต่ถ้าใครที่ฟังอยู่มันจะอยู่สองทางระหว่าง มันยากจังเลยคุณน้าทำไม่ได้อะมัน มันย้อนกลับไปแต่สิ่งที่เดิมๆเดิมๆ ไม่จะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกข์อะไรนะคะมันจะดึงกลับไป เมื่อเราดึงกลับไปเนี่ยถ้าเรา มาเริ่มปฏิบัติเนี่ยมันยังดึงกลับมาได้นะคะมันไม่ทุกข์อย่างเดียวมันยังอยู่ก้ำกึ่งกันระหว่างเนี่ยแต่ว่าตัวทุกข์อาจจะหนักมากกว่าตัว ตัว ที่จะบันทึกบุญกุศลหรือว่าตัวจิตที่ดีที่จะดึงมาทางทางความ เบนหนีความทุกข์เนี่ยมันอาจจะเบากว่าความหนัก เพราะว่าเราเคยชินทางโลกมาตลอดมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะมันเบนยากมันชินทางโลกรักโลภโกรธหลงมันชินทุกอย่างที่เป็นทางโลกชินแบบเนี้ย มันจะไหลไปทางนี้เยอะกว่าในการที่จะมาสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิทำบุญทำทานทำกุศลอะไรอย่างเงี้ย มันจะเบากว่าทางโลกเนาะเราเข้าใจแต่เมื่อถ้าเรา มาฟังและ ใครที่มีความทุกข์เนี่ย เขาจะพยายามเบนเป็นเบนต่อให้เบนน้อย มาทางทุกข์เยอะแต่ก็ยังเบนเบนเป็นเมื่อทำไปนานๆมันจะชินค่ะมันก็จะรู้ละเพราะว่าปัญญามันจะมาปัญญามันจะค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมาแล้วก็ทำให้เราฉีกออกมาทางทางบุญกุศลเยอะกว่าทางทุกข์มันจะไม่ยึดติดแล้วทางเนี้ยมันก็ เห็นดูเข้ามากระทบก็ สัมผัส มองไปด้วยมองไปด้วยพิจารณาไปด้วยพิจารณาไปทางธรรมและทีเนี้ยเรื่องของทางโลกเนี่ยพิจารณาเป็นทางธรรมและ มันจะเบนไปแบบนี้เนาะ นั่นแหละ ถ้า ภาวนาไปแล้วเริ่มไม่ว่าทำความดีอะไรค่ะมันจะมีตัวดึงรั้งไม่อยากให้เราทำดิฉันเป็นใหม่ๆอะค่ะเป็น เมื่อเราภาวนาไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราจะมีปัญญาและเราจะพิจารณาจากปัญญาเรานี่แหละเราจะเข้าใจและเมื่อเราเข้าใจมันก็จะ เบนไปทางธรรมได้เยอะแล้วทีเนี้ย เรื่องทางโลกก็จะคิดไปทางธรรมไหลไปทางธรรมไหลไปทางธรรม สุขก็ทำทุกข์ก็ทำนะคะถ้าเราตามรู้เท่าทันว่า เอาวะชาตินี้ไม่เคยเห็นนรกสวรรค์หรอกแต่เชื่อมีความเชื่อ เอาวะชาติเนี้ย ทำไมมันทุกข์เยอะขนาดอย่างเนี้ยชาติก่อนฉันคงทำไม่ได้ทำบุญกุศลทำอะไรมาถึงชีวิตถึงไม่ได้ดีเหมือนตะกอตะขอตะคออะไรอย่างเงี้ย ฉันจะตั้งใจทำดูซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเราเริ่มทำเนี่ยความเย็นใจความสบายใจความเบาใจมันเริ่มมาเนี่ยเราเกิดความสุขทางใจแล้วนี่คือสิ่งที่ได้เริ่มต้นหลังจากนั้นเมื่อเราดึงแต่พลังงานที่ดีเข้ามาบันทึกบุญกุศลภาวนารักษาศีลภาวนา กรรมฐานนั่งสมาธิทำบุญทำทานไปเมื่อดึงแต่พลังงานที่ดีๆมาพลังงานที่ไม่ดี กรรมในอดีตหรืออะไรก็ตามไม่มีช่องว่างเข้ามาเลยคุณ คนที่สวดมนต์ภาวนาตลอดตลอดหรือทุกครั้งที่จิตระลึกได้เนี่ย เขาจะมีแสงสว่างในตัว เพราะว่าไม่แสงสว่างจากบุญที่มานั่นนะคะหลวงตาท่านพูดแบบนี้นะดิฉันก็เชื่อแบบนั้นนะเชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆมนุษย์ไม่เห็นน่ะแต่เทพเทวดาเขาเห็นน่ะ เทพเทวดาโลกวิญญาณเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องโลกวิญญาณให้ฟังว่าเขาเห็นยังไง ตอนท้ายๆนะคะตอนท้ายๆ เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน โอเค นั่นแหละค่ะก็ ฝึกไปนะคะทำฐานให้แน่นฐานให้แน่นเมื่อฐานแน่นเนี่ยมันจะเบาสบาย ไม่ยึดติด มีปัญญาคิดออก มองอะไรตามความเป็นจริงรักตัวเองมากขึ้นรักตัวเองโดยการบอกว่าเออเขาไม่ทำ เราเปลี่ยนใครไม่ได้ เราเราเปลี่ยนใครไม่ได้เราก็ทำเองบุญกุศลฉันก็ทำเองว่ะตายไปกูก็ไปคนเดียวว่ะ เลือกเอาทำเยอะๆหมั่นเพียรเข้าหมั่นเพียรเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้นะว่าเราจะไปที่ไหนแต่นิดน้อยก็เป็นเทวดาแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะก็ให้ให้ทำนะตอนแรกๆดิฉันไม่เข้าใจเลยนะคะว่าทำไมหลวงตาท่านถึง ท่านถึงเน้นจังเลยพี่เออแบบเน้นจังเลยย้ำจังเลยเหมือนอยากให้หลายๆท่านแบบทำให้ได้ให้ จิต ระลึก อยู่ในการบันทึกบุญกุศลสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิทำไมท่านถึงเน้นย้ำอยากให้หลายๆท่านที่ฟัง ลูกศิษย์ลูกหาหรือญาติธรรมต่างๆที่ฟังเนี่ย ให้เขาให้เขาทำให้ได้ ดิฉันไม่เข้าใจเลยดิฉันก็งงว่าทำไมหลวงตาต้อง ต้องมีต้องย้ำขนาดนั้นต้องอยากถึงอยากให้หลายๆท่านทำให้ได้เวลาเรามาเข้าใจแล้วเนี่ยเวลาเรามาปฏิบัติเองแล้วเนี่ยดิฉันเข้าใจแล้วคุณ เราอยากให้คนอื่นเข้าสัมผัสได้ถึงความสุขความสุขในรสพระธรรม ความสุขในการเบาใจ ไม่ยึดติด มัน มันสุขทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยเพราะว่าเมื่อเราสุขเนี่ยเราจะไม่ไปอะไรกับคนอื่นแล้วเพราะว่าเรามองแล้วว่า เราเปลี่ยนใครไม่ได้ เราเปลี่ยนใครไม่ได้เราก็ เราเย็นกายเย็นใจตัวเอง สิ่งนั้นน่ะมันไปกระทบคนอื่นเขาก็จะเริ่มเปลี่ยน เริ่มเปลี่ยนจากอันดับแรกก็ครอบครัวนะคะอยู่ด้วยกันลูกเต้าสามีจะเริ่มเปลี่ยนไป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 เหมือนที่เราเป็น พลังงานมันจะไหลไหลเวียนเข้าหากันนะคะไหลเวียนเข้าหากันในครอบครัว เราเป็นเริ่มเราเป็นตัวเริ่มต้นพลังงานที่เย็นพลังงานที่ดีพลังงานบุญมันจะไหลเวียนอยู่อย่างเงี้ย พวกนี้เป็นคลื่นพลังงานอะนะคะเราก็มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าหรอกเหมือนคลื่นวิทยุโทรทัศน์ทีวีเราก็มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเป็นเหมือนกันคลื่นพลังงานแสงอาทิตย์คลื่นพลังงานลมพลังงานไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละค่ะ ตัวเราเป็นจุดเริ่มต้นมันก็จะทำให้คนรอบข้างดีด้วยเนี่ยเวลาเราเวลาดิฉันปฏิบัติเข้าใจแล้วเนี่ยเนี่ยที่ที่คุณฟังนี่แหละดิฉันก็บอกว่าทำแบบนี้นะคะภาวนาแบบนี้นะคะ แล้วเมื่อมันติดในจิตแล้วเนี่ย เราจะมีสิ่งต่างๆคลื่นพลังงานที่ดีจะเข้ามาไหลเข้ามาทำให้ชีวิตเรามีความสุข อันดับแรกสังเกตตัวเองก่อนเนาะอันดับแรกสังเกตตัวเองก่อนว่าจากคนที่นิสัยเป็นแบบเนี้ยขี้วีนขี้หงุดหงิดขี้น้อยใจขี้โกรธ ขี้โมโห มันเปลี่ยนไปยังไง มันไหลออกไปยังไงมันเปลี่ยนไปยังไงดูดูดูตัวเองก่อนไม่ต้องไปดูอะไรก่อนเลยไม่ต้องบอกว่า ปฏิบัติแล้วไม่เห็นสัมผัสอะไรเลยคุณนาฏกำพร้าก็ไม่รู้สึก เอ่อฝันก็เห็นแต่คน ไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฝันบ้างไม่ฝันบ้างหรือว่าเงี้ยเราไม่ต้องไปสนใจสนใจตรงนั้นเลยเราก็เนี่ยปฏิบัติไปแล้วเราดูตัวเราเองเราดู ครอบครัวเราเราดูลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะดู ความคิดตัวเองดูความคิดตัวเอง ว่ามันเปลี่ยนไปแบบไหนเนี่ยคือจะให้สังเกตอันดับแรกเราไม่ต้องไปส่งจิตออกนอกดูสิ่ง ต่างๆรอบนอกดูตัวเองก่อนเมื่อดูตัวเองเป็นเนี่ย เราจะรู้เลยว่าฉันเบาหรือยังฉัน ฉันจับความเบาได้ไหมฉันจับความสุขได้ไหม มันจะเป็น มันจะมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปอันดับแรกดูแล้วดูแล้วมันจะไม่ค่อยยึดติดเวลามันมองเห็นอะไรมันจะไม่ค่อยยึดติดค่ะ ยึดติดในที่นี้ไม่หมายถึงว่าถ้าทุกข์ก็ทุกข์มากสุขก็สุขมากอันเนี้ยมันจะไม่ค่อยยึดติดแล้วถ้าปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งเราต้องหมั่นดูตัวเองบ่อยๆค่ะเมื่อดูตัวเองบ่อยๆแล้วเราค่อยๆขยับออก ขยับออกดูรอบข้าง ดูรอบข้างว่าเขาเป็นยังไงบ้างเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติถ้าใครที่ปฏิบัติหลายคนปฏิบัติแล้วรู้สึกว่าเขาเขาได้ผลนะนะคะมีหลายมีป้าคนนึงมาบอกเหมือนกัน หลายคนมาบอกเหมือนกันว่า คุณนาฏเนี่ยเวลาพี่ปฏิบัติไปแล้วอ่ะพี่อยากให้คนอื่นเขาอ่ะรับรู้ได้ถึงสิ่งเนี้ยพี่ไปบอกเขาให้ปฏิบัติตามสิ เนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกเดียวกันเหมือนที่หลวงตา บอกหลายๆคนว่าทำแบบนี้แบบนี้นะมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะมันจะขึ้นเป็นสเต็ปดีแบบนี้แบบนี้ดึงพลังงานอะไรเข้ามาแบบเนี้ยเมื่อดิฉันมาเล่าให้เขาฟังเขานำไปปฏิบัติด้วยแล้วเขาก็บอกว่าเออเป็นแบบนี้แบบนี้จริงๆพี่นาฏแล้วก็เขาก็อยากเอาไปเล่าต่อให้คนอื่นๆได้ฟังได้ฟังได้ฟัง แต่ <laughs> เนี่ยแหละมันเป็นความรู้สึกเดียวกันค่ะ ความรู้สึกเดียวกันว่าทำไมถึงย้ำอยากให้หลายๆท่านทำแบบนี้ ว่ามันจะดีนะคะถ้าทำแบบนี้แล้วมันจะออกมาแบบนี้แล้วมันก็จะไม่เกิดความเบื่อหน่ายความขี้เกียจความ ความขยันมันจะมีตลอดไปจนชั่วชีวิตเราเพราะว่ามันติดอยู่ในจิตแล้วมันจะ เป็นไปโดยอัตโนมัติทุกอย่างที่เรา ที่เป็นเรื่องพลังงานบุญพลังงานกุศลหรือว่าที่เราสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนา บันทึกบุญกุศล เมื่อจิตเราติดแล้วเนี่ยทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยทั้งดีและไม่ดีเนี่ยเราจะแผ่เมตตาภาวนาช่วยเขาไปหรือว่า เห็นใครทำบุญก็อนุโมทนาสาธุบุญกับเขามันจะ เป็นฐานขึ้นมาแบบนี้ค่ะมันจะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมา นั่นแหละค่ะถ้าฐานเราแน่นมันจะ มันจะ มีปัญญาถ้าฐานเราแน่นดิฉันคิดว่ามันมีปัญญานะคะไม่รู้สิดิฉันปฏิบัติแล้วรู้สึกรู้สึกว่าตัวเองมีปัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะต้องทำเนาะต้อง เนี่ยแหละไม่ต้องคิดหรอกว่าตัวเองจะต้องสัมผัสอะไรได้นะคะเมื่อปฏิบัติไปแล้วจนรู้ว่า อ๋อสุขใจเป็นอย่างเงี้ยเบาใจเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเราจะรับรู้ถึงพลังงานได้แม้แต่พลังงานพระที่เรากำบางท่านบอกว่าไม่รู้สึกเลยคุณ เพราะว่า เรายังไม่มีฐานตรงนี้ค่ะฐานคือ สวดไปนานๆสวดจนจิตเบาสวดจนรู้สึก รู้สึกจับคลื่นได้จับคลื่นความเบาได้จับคลื่นความเย็นได้อยู่คนเดียว เหมือนน้องคนนึงบอกว่าเพิ่งสวดอยู่คนเดียวพี่นาฏหนูหนูสวดไปหนูยิ้มไปอะไรอย่างเงี้ยหนูขำไป ดิฉันเขาถามว่าหนูเป็นอะไรดิฉันว่าเขาจับความความเบาความความความสุขได้น่ะจับความเบาความสุขความเย็นได้ดิฉันว่าเป็นแบบนั้นนะปกติบทสวดมนต์จะทำให้เราสวดไปยิ้มไปหรือว่าสวดไปขำไปสวดไปมีความสุขไปมัน คนส่วนมากจะจับไม่ได้อะค่ะมันมันดิฉันว่ามันก็ยากอะเนาะ นั่นแหละเพราะว่ามันมันไม่ได้มาเป็นรูปแบบที่เราเห็นหรือว่าเราสัมผัสได้อันนี้มันเป็นสัมผัสโดยจิตนะคะ เป็นแบบนั้นล่ะค่ะนั่นแหละก็ ถ้าใครที่แบบท้อก็ นั่นแหละค่ะเราไม่ต้องคิดอะไรหรอกค่ะคิดแค่ว่าเออบุญกุศลเนาะ ให้เราเชื่อต่อให้เราสัมสัมผัสไม่ได้หรือว่าไม่เห็นด้วยตาเปล่าให้เราเชื่อว่าบุญกุศลมีจริงนรกสวรรค์มีจริงเราจะมีความเพียรมากขึ้นเมื่อเราปฏิบัติไปสักระยะหนึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะโดยที่เราไม่คาดคิดน่ะมันจะเข้ามาเองให้เรารู้เองด้วยจิต มันไม่เห็นด้วยตาหรอกค่ะบางทีมันเป็นจิตในการสัมผัสในทุกเรื่องทุกคำพูดหรือว่าทุกสิ่งที่เราเห็น เหมือนมันมีคำตอบจากสิ่งที่เราเห็นที่เรากระทบนั่นนะคะ นั่นแหละบางทีดิฉันก็ไม่เห็นนะบางทีดิฉัน ดิฉันเห็นด้วยจิตหรือว่าดิฉันอธิษฐานว่าดิฉันกลัวที่ขอเข้าฝันละกันอย่ามา อย่ามาให้ดิฉันเห็นเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นค่ะท่านบอกว่าก็จิตเราอะค่ะจิตเราเป็นตัวสัมผัสได้หรือว่าได้คำตอบกับสิ่งที่เราถาม อะไรแบบเนี้ยเนาะ ท่านบอกฝึกให้เข้าใจฝึกให้เข้าใจในการเกิดการตายนรกสวรรค์เมื่อเราฝึกไปเราจะเข้าใจเพราะว่าเราสัมผัสได้ไงคะแต่ถ้าเรา บางคนอาจจะฝึกหลายปีแต่สัมผัสไม่ได้เลย หรือว่าฝึกมานานมากเลยสัมผัสไม่ได้เลยเป็นเพราะอะไรคุณอะไรอย่างเงี้ย มันต้องกลับมาตรงที่ดิฉันบอกเลยค่ะเรายัง เรายังไม่เบาอ่ะเรายังยังคาดหวังในการปฏิบัติว่า เฮ้ยฉันปฏิบัติไปแล้วฉันต้องเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยไม่ต้องหรอกค่ะเราแค่ คิดง่ายๆคิดพื้นฐานเลยปฏิบัติไปเพื่อเบนกระแสหนีทางโลกที่ไม่ดีอยากมีความสุขใจ อยากมี อยากมีความสุขทางใจไม่ได้อยากยึดติดกับโลกมากให้เราคิดแบบเนี้ยแผ่เมตตาภาวนาไปฐานของเมตตาฐานของจิตมีเมตตาเยอะๆแผ่ไปแผ่ไป แผ่ไปบ่อยๆเบาๆนานๆมันจะเบาเบาเบาแล้วก็มันจะเกิด สัมผัสพวกนี้ได้ มีหลายๆท่านอะปฏิบัติแล้วเขารู้เองนะแต่เขาไม่ได้มาเล่าให้เราฟังอะนะ แต่เรารู้ว่าคนที่ปฏิบัติไปแล้วเนี่ย เขารู้เองสัมผัสได้เอง เข้าใจเองมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาสัมผัสเองเข้าใจเอง แล้วก็ เริ่มเพียรมากขึ้นเพียรมากขึ้นเพียรมากขึ้น เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องของพี่คนหนึ่งให้ฟังเนาะแกมาเล่าให้เราฟัง ท่านบอกว่าให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมเราถึงจะสัมผัสคลื่นพวกนี้ได้คลื่นคลื่นพลังงานบุญพลังงานบุญกุศลเนี่ย เปลี่ยนพฤติกรรมสิ่งที่เราเนี่ยแหละค่ะความเคยชินทางโลกมันเยอะ ให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านั้นซะให้เรามานี่แหละ ดึงกระแสพลังงานบุญพลังงานกุศลเข้ามาบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆอย่าให้มันมีช่องว่างเยอะ อย่าสวดวันละครั้งแล้วก็ทางโลกทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย ทางโลกทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ยเต็ม เก้าสิบเก้าจุดเก้า ทางธรรมแค่ เอ่อไม่กี่เปอร์เซ็นต์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราจะไม่สามารถสัมผัสได้ นั่นแหละค่ะก็คือ ให้เรา อย่างน้อยก็ให้ค่อยๆขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาช่วงแรกอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะคาดหวังแค่ความเบากายเบาใจไม่ติดทางโลกมาก อย่างน้อยก็สวดมนต์บ่อยๆเป็นเทวดาแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยให้คิดให้คิดแบบ ให้คิดมีแรงจูงใจนะคะให้คิดแบบมีแรงจูงใจให้มีกลอุบายในการปฏิบัติของตนใครที่มีกลอุบายคิดแล้วหมั่นเพียรคิดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ให้เราคิดไป มันเป็นกลอุบายหลอกจิตตัวเองอะดิฉันก็ใช้ใช้แบบหลายแบบเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลอกจิตตัวเองให้ให้เพียรภาวนาให้แบบ ให้ไม่ย่อท้อให้แบบนั่นน่ะนะ หาอุบายใหม่ๆมาหลอกมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละให้มันอยู่กับทางบุญทางธรรมทางการภาวนาเยอะๆอะไรเงี้ยเนี่ย ก็เนี่ยแหละค่ะ บางท่านทำไปแล้วก็ตอนแรกๆไม่ต้องคิดอะไรนะทำไปทำไปหนีกระแสทางโลกที่ไม่ดีนะคะ นั่นแหละให้เปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่ดีให้มันให้มันออกมาจากให้มันออกมาจาก ชีวิตประจำวันของเราอะไรเงี้ยให้เราเริ่มมาบันทึกบุญบันทึกกุศลใหม่ๆใหม่ๆเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย ก็มีครูคนหนึ่งเนาะที่ที่เขาแจกพระอยู่ตอนนี้ค่ะเขาก็มาเล่าให้ฟังเมื่อวานบอกว่าพี่นาฏเนี่ยมันมีหลายเหตุการณ์มากเลยที่ที่บางทีหนูยังคิดว่าเอ๊ะหรือว่าฉันคิดไปเองเป็นเรื่องบังเอิญที่เขาแบบเหมือนแผ่เมตตาภาวนาไปแล้วแบบมันเกิดผลที่ดีกับคนที่สิ่งกับคนหรือสิ่งที่เขาแผ่ไปอะนะเขาแต่เขาก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดเยอะ เขาก็บอกว่าหนูไปตั้งจิตบอกว่าหนูจะทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นคือทำงาน ช่วยท่านอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเลยบอกว่าแต่หนูยังไม่ค่อยมีปัญญาค่ะพี่อะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะเราก็ทำไปเถอะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็ ใช้ การพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลว่าสิ่งนั้นมันสมควรจะเป็นเรื่องบังเอิญไหมบางทีเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำไปแล้วมันเกิดผลเขาคิดว่าเอ๊ะมันฟลุกไปหรือเปล่าทำไมถึงออกผลออกมาดีหรือว่าผลออกมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่า นี่แหละค่ะตอนแรกพี่ก็เป็นพี่จะเกิด เกิดการก้ำกึ่งระหว่าง <laughs> ฉันคิดไปเองหรือว่า มันเป็นเรื่องบังเอิญคิดไปเองเรื่องบังเอิญหรือว่า มันเป็นสิ่งเป็น สิ่งที่เราภาวนา หรือว่าขอตั้งจิตอธิษฐานแล้วมันเกิดจากสิ่งที่เราตั้งจิตไหมหรือว่าเกิดโดยบังเอิญอะไรเงี้ย มันจะเป็นก้ำกึ่งค่ะช่วงแรกเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันบังเอิญไปเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่หลายๆอย่างเมื่อมันบังเอิญเรื่องเดียวกันเรื่องเดิมกันอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะบังเอิญแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ก้ำกึ่งนะ